ครับคือได้รับได้รับแจ้งจาก สายลับนะครับ ว่าจะมีการส่งมอบยาบ้านะครับ ในพื้นที่ของ บ้าน ศรีบุญเรืองนะครับ พื้นที่เขตสภ.หลักศิลานะครับ ชุดจับกุมจึงได้ ไปดักซุ่มนะครับ แล้วก็พบรถยนต์คันนี้นะครับ มาจอดแล้วก็เราก็เข้าขอตรวจค้นนะครับ จากการตรวจค้นก็พบนะครับ ยาบ้าในรถจำนวนหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสองพันเม็ดนะครับนะครับ แล้วก็ ผู้ถูกจับนะครับ ให้การว่าเช่าบ้านอยู่ที่ บ้านเนินสะอาดนะครับตำบลหนองญาติ อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ จึงได้ ทำการขยายผลนะครับ เพื่อไปตรวจค้นเมื่อคืนนี้นะครับ จนถึงเวลาตีตีหนึ่งนะครับ จากการตรวจค้นก็พบ ยาบ้าอีกจำนวนหนึ่งแสน หนึ่งหมื่นแปดพันเม็ดนะครับรวมยาบ้าทั้งสิ้นนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นเม็ดนะครับ โดย กลุ่มนะครับ กลุ่มกลุ่มนักบินนะครับ ศัพท์คือเป็นนักบินเขาเรียกว่า นักบินสายสั้น นักบินระยะสั้นนะครับ คือส่งในพื้นที่จังหวัดนครพนมนะครับ สกลนครมุกดาหาร อุดรธานีกาฬสินธุ์นะครับ โดยการ เขาจะเขียนไว้นะครับ เขียนไว้ว่าอย่างนี้นะครับ คือวังสามหมอนะครับ หมายเลขยี่สิบห้านะครับ แล้วก็บึงกาฬนะครับ อุดรธานีนะครับ แล้วก็จะมีเบอร์โทรนะครับ มีเบอร์โทรไว้ไว้ในในไลน์อีก นะครับนะครับ ก็เลย ทำการตรวจยึดนะครับ แล้วก็ นำตัวมาที่นะครับร้อย ตชดสองสามห้านะครับ เพื่อทำบันทึกการจับกุมต่อไปนะครับ ผู้ต้องหาสามรายนะครับ รับสารภาพนะครับ รับสารภาพทั้งสามราย เป็นไงครับ